เออ
ไม่กลั้น ไม่กกราน
ใช่แล้วอ้าวตรงนี้พร้อมแล้วนะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวไปอยู่ที่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เค้กได้เลยแป๊บเดียวฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวขอปรับสักเล็กนะ สวยแล้วสวยแล้ว
อ๋อ เป็นเค้กยักษ์เหรอ
ใช่ฮะ นี่แหละนี่เลยสวยครับสวยฮะอีกสักนิด มา ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหเค้กหลายชิ้นมากครับวันนี้กับการมาเจอกัน ครบรอบ 20 ปีฮะ
ครับผม
เนอะแล้วก็มีหัวหน้าด้อมที่น่ารักมากๆผิวดีมากๆคู่ควรสุดๆมาเดี๋ยวมาให้ทีมงานนะถ่ายภาพร่วมกันกับเค้กตรงนี้เลยนะครับ เชิญครับขอกล้องหลักตรงกลางเลยนะเชิญเลยครับ นี่เลยครับกับโมเมนต์แห่งความภาคภูมิใจที่สุดครับ สองหัวหน้าด้อม นุนิวและโฟร์ทตัวแทน เราทุกคนเลยครับ ส่งมอบประกันผิวที่แข็งแรงผิวที่ชุ่มชื้น ให้กับทุกคนเลย กล้องหลายตัวนะ